นายวามะฮิเต ผู้ใหญ่หมู่สองบ้านปายอตำบลท่าสะอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ผมก็รู้สึกยินดี ในทางรัฐบาลได้ส่งทหารมาอยู่ในหมู่บ้าน เพราะว่าจะเป็นรั้วและก็เป็นทุกอย่างเลยทำให้ประชาชนนี้ มีความสุขและไว้วางใจ เพราะทางเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เหมือนกับสมัยก่อนแล้ว เพราะทหารในนี้มีแต่ให้ดูแลประชาชนทุกสุข มีอะไรบกพร่อง มีอะไรขาดแคลนก็จะมาถามและมาช่วย ไม่ว่าจะในจะมาสร้างโรงเรียนจะสร้างสร้างอะไรแล้วแต่ ผมว่าผมภูมิใจกับทหารให้อยู่ตลอดไปอีกสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวณัฐวิภาแก้วพวงค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ทำงานอยู่รพสตลำใหม่ค่ะ
ครับผมชื่อนายอับดุลเลาะห์เวหะยีนะครับ ก็ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะครับทำงานอยู่ที่โรงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลำใหม่นะครับพอดีได้รับทุนโครงการผลิตพยาบาลเพิ่มเพื่อแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของจังหวัดยะลาครับ ก็ ไปที่นู่นก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ของ ประเพณีวัฒนธรรมของที่นู่นของคดีได้ไปเรียนที่จังหวัดชัยนาทครับ
ค่ะก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่ได้นำวิชาชีพพยาบาลเนี่ยมาช่วยคนในชุมชนนะคะ ก็ จะคือจะพยายามทำให้ชุมชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ก็คือเกิดที่นี่ค่ะก็คือไม่กลัวค่ะ ก็คือว่าเราก็จะคือพยายามทำให้ดีที่สุด <laughs> ค่ะก็อยากให้ ค่ะในสามจังหวัดเนี่ยนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกัน ช่วยสามจังหวัดของเรานะคะช่วยกันส่งเสริมสุขภาพช่วยในเรื่องของเหตุการณ์
ก็ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดก็เป็นปัญหาหนึ่ง ที่เข้ามาในหมู่บ้านเราในชุมชนของเราก็จะให้จะขอให้ทุกๆฝ่ายช่วยกันดูแล ลูกหลานของเราให้ปลอดภัยจากปัญหายาเสพติดนะครับ